บนโลกเรานี้มีสิ่งลึกลับที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบได้ถึงที่มาและบทบาทของมัน อย่างเช่นกองหินปริศนาที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลก ซึ่งมีที่มาสุดลึกลับ และไม่รู้ว่าคนที่สร้างมันขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร กลายเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาคุณไปพบกับ 9 กองหินลึกลับจากทั่วโลกกับเรื่องราวอันเป็นปริศนาของมันครับ 1. กำแพงหินภูมาพุงกู โบลิเวีย ภูมาพุงกูมีความหมายว่าประตูแห่งเสือภูมา คือซากปรักหักพังของกำแพงขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิหารติวานากู ในเขตเมืองโบราณของประเทศโบลิเวีย ความโดดเด่นของภูมาพุงกูคือเป็นแนวกำแพงหินคล้ายกับการใช้อิฐบล็อกเรียงวางต่อเนื่องกัน หินแต่ละก้อนมีขนาดมหึมา และมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า 1 ตัน ก้อนที่ใหญ่ที่สุดมีน้ำหนักมากถึง 131 ตันเลยทีเดียว และส่วนใหญ่ถูกตัดมาจากเหมืองที่อยู่ห่างจากวิหารไปราว 96 กิโลเมตร ปริศนาข้อแรกคือหินมหึมาเหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายขึ้นไปบนภูเขาสูง ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารได้อย่างไร เพราะจากการศึกษาของนักโบราณคดี อารยธรรมอินคาไม่เคยมีการประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรงอย่างล้อเลื่อนมาก่อนเลย ปริศนาอีกข้อของภูมาพุงกูคือหินรูปตัว H ที่มีพื้นผิวเนียนเรียบ ตัดตรงเป็นลักษณะตั้งฉาก มีกรรมวิธีก่อสร้างอย่างไร เพราะเหลี่ยมมุมต่างๆของหินแต่ละก้อนได้องศาและสัดส่วนที่เที่ยงตรง ไม่มีแม้แต่รอยร้าวจากการตัดเจาะ ราวกับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างเช่นเลเซอร์ในการตัดหิน ทำให้หินแต่ละก้อนนั้นสามารถวางต่อกันได้พอดี โดยไม่ต้องใช้ปูนในการเชื่อมต่อ นอกจากนี้ยังมีรอยแกะสลักลงในเนื้อหินที่เรียบเสมอกัน ราวกับถอดออกมาจากบล็อกพิมพ์เดียวกัน หินบางก้อนมีการเจาะรูขนาดเล็กที่มีความลึกเท่ากันตลอดทั้งแนว จนทำให้บรรดานักทฤษฎีสมคบคิดพากันเชื่อมโยงปริศนาของภูมาพุงกู เข้ากับทฤษฎีพระเจ้าจากอวกาศ หรือสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิปัญญาจากนอกโลกอย่างมนุษย์ต่างดาวนำเทคโนโลยีจากนอกโลกมาช่วยสร้างภูมาพุงกูแต่ก็มีนักวิจัยอีกหลายคนที่เชื่อว่าภูมาพุงกูน่าจะเป็นโบราณสถานที่ก่อสร้างโดยมนุษย์ด้วยการสลักจากหินขนาดใหญ่ก้อนเดียว แต่ภูมิปัญญาเหล่านั้นหายสาบสูญไป 2. กลุ่มหินนับตาพระยา อียิปต์ ในทะเลทรายนูเบียน แหล่งโบราณคดีนับตาพระยาที่ประเทศอียิปต์ห่างจากมหาวิหารอบูซิมเบลไปประมาณ 100 กิโลเมตรเป็นสถานที่ตั้งของกลุ่มแท่งหินที่ตั้งล้อมกันเป็นวงกลม คล้ายกับ Stonehenge ในประเทศอียิปต์ แต่ว่ากลุ่มหินที่อียิปต์แห่งนี้มีอายุกว่า 7,000 ปี ซึ่งเก่าแก่กว่า Stonehenge เสียอีก กลุ่มหินที่นับตาพระยาถูกค้นพบในปี 1974 ส่วนใหญ่ถูกฝังอยู่ภายใต้พื้นทราย ซึ่งมีหลักฐานว่าเมื่อประมาณ 10,000 ปีที่แล้ว เคยเป็นพื้นที่เขียวชอุ่ม และยังเป็นแหล่งอาศัยของชนเผ่าเร่ร่อนในยุคอียิปต์โบราณ ซึ่งเป็นผู้สร้างกลุ่มหินนี้เพื่อใช้เป็นปฏิทินดวงดาว บอกการมาถึงของวันคริสมายัน ซึ่งจะตรงกับวันที่ 21 หรือ 22 มิถุนายนของทุกปี เป็นสัญญาณการเปลี่ยนผ่านสู่ฤดูฝนที่จะนำความชุ่มฉ่ำมาสู่ผืนดิน นักโบราณคดีเชื่อว่าชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนับตาพระยาน่าจะเป็นบรรพบุรุษของกลุ่มอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์หรืออียิปต์โบราณ แต่ต่อมาเกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพภูมิอากาศ พื้นที่ชุ่มชื้นกลายเป็นทะเลทรายทำให้ชาวพื้นเมืองต้องอพยพออกไป ทิ้งกลุ่มหินนี้ไว้กลางทะเลทราย จนกระทั่งชนรุ่นหลังมาค้นพบความน่าทึ่งของมัน 3. Stonehenge อังกฤษ กลางทุ่งราบซาลิสเบอรีทางตอนใต้ของอังกฤษ ปรากฏแท่งหิน 112 ก้อน ตั้งเรียงกันเป็นวงกลม ซ้อนกัน 3 วง วางเรียงในลักษณะที่แตกต่างกัน นักวิทยาศาสตร์คำนวณอายุของหินเหล่านี้พบว่ามันน่าจะถูกสร้างขึ้นประมาณ 3,000 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาล และหินแต่ละก้อนนั้นมีอายุไม่เท่ากัน ถูกนำมาจากต่างสถานที่กัน ที่สำคัญก็คือบริเวณทุ่งราบซาลิสเบอรีไม่มีก้อนหินขนาดใหญ่แบบนี้ จึงเชื่อกันว่าอาจจะมีการนำหินเหล่านี้มาจากทุ่งมาโบโรที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 40 กิโลเมตร จึงเป็นคำถามที่ว่าสมัยนั้นไม่น่าจะมีเครื่องทุ่นแรงที่ช่วยเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่แบบนี้ได้ นักโบราณคดีเชื่อกันว่าแท่งหินเหล่านี้ถูกจัดวางเรียงไว้เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับการบูชาพระอาทิตย์ เพราะกลุ่มก้อนหินวางเป็นแนวเส้นที่ตรงกับดวงอาทิตย์ หรือเป็นปฏิทินบอกฤดูกาล นอกจากนี้ยังพบหลักฐานว่า Stonehenge นั้นไม่ได้สร้างขึ้นในครั้งเดียว แต่เป็นการก่อสร้างที่กินเวลานานหลายช่วงเวลา โดยกลุ่มคน3ชนเผ่า จึงมีความเชื่อว่า Stonehenge อาจจะเป็นสุสานของบุคคลสำคัญ อีกทฤษฎีนั้นเชื่อว่า Stonehenge อาจจะเป็นสถานที่ที่มีพลังในการบำบัดรักษาการเจ็บป่วยอีกด้วย ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถไขปริศนาได้ว่า Stonehenge นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร ความลึกลับน่ามหัศจรรย์ของมันนี้เองจึงถูกจัดให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่งของโลกด้วย 4. กองหินคาลานิส สกอตแลนด์ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่ากองหินคาลานิสบนเกาะลูอิส หมู่เกาะเฮบริดิสทางตะวันตกของสกอตแลนด์ น่าจะถูกนำมาจัดวางไว้แบบนี้เมื่อราว 4,500 ถึง 4,900 ปีก่อน ซึ่งเก่าแก่กว่าวงหินตรงกลางของสโตนเฮนจ์ กองหินคาลานิสประกอบไปด้วยเสาหินหลัก 13 ต้นที่มีความสูงถึง 13 เมตร นอกนั้นเป็นเสาหินที่มีความสูงตั้งแต่ 1-5 เมตร คาดว่าเสาหินหนักหลายตันเหล่านี้ถูกลากมาจากพื้นดินเบื้องล่างนำขึ้นไปจัดวางเรียงไว้บนยอดเขา นักวิจัยเชื่อว่ากองหินคาลานิสน่าจะเป็นผลงานการสร้างของมนุษย์โบราณบนหมู่เกาะเฮบริดิสเพื่อใช้เป็นเครื่องบอกวงรอบการโคจรของดวงจันทร์เพราะการจัดวางแนวหินสอดคล้องกับวัฏจักรของดวงจันทร์พอดีนอกจากนี้บริเวณกองหินคาลานิสยังเป็นจุดที่สามารถชมแสงออโรราได้อย่างชัดเจนในวันฟ้าเปิดอีกด้วย 5. แนวหินคานักฝรั่งเศส แท่งหินกว่า 3,000 แท่นที่วางเรียงรายเป็นแนวยาวในหมู่บ้านคานักของฝรั่งเศสเชื่อว่าถูกจัดวางไว้ตั้งแต่สมัยยุคหินหรือประมาณ 3,300 ปีถึง 4,400 ปีก่อนคริสตกาลแต่ไม่มีบันทึกใดที่ระบุว่าแนวหินเหล่านี้สร้างไว้เพื่อจุดประสงค์อะไรทำให้นักวิจัยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือเป็นการเรียงแท่นหินเพื่อพยากรณ์อากาศหรือเป็นปฏิทินดวงดาวแต่บางคนก็ว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ในการแบ่งเขตแดน และยังมีตำนานความเชื่อพื้นบ้านที่เล่าต่อกันมาว่าแนวหินลึกลับนี้เกิดจากพ่อมดเมอร์ลินสาปกองทัพทหารของโรมันที่ยกไปทำสงครามกับกษัตริย์อาเธอร์จนกลายเป็นหินทั้งกองทัพ ปัจจุบันพื้นที่บริเวณแนวหินคานักกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ยอดนิยมของฝรั่งเศส 6. ทางเดินของยักษ์ Giant Causeway ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งตำนานแต่ละสถานที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องเล่าเทพนิยายปรัมปราซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Giant Causeway หรือทางเดินของยักษ์กลุ่มเสาหินบะซอลต์รูปทรงหกเหลี่ยมที่เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบจำนวนมากกว่า 40,000 ต้นตั้งเรียงรายกันเป็นระยะทางถึง 3 กิโลเมตรเลยทีเดียว กลุ่มหินบะซอลต์นี้เกิดจากการปะทะของภูเขาไฟในทะเลเมื่อประมาณ 50-60 ล้านปีก่อนเมื่อลาวาเย็นตัวลงก็เกิดการหดตัวในลักษณะเชื่องช้าและสม่ำเสมอความกดที่เกิดจากลาวาที่กำลังเย็นตัวกระจายไปในอัตราที่เท่ากันจึงเกิดการแตกร้าวเป็นรูปทรงเรขาคณิตมีความสูงไล่ระดับกันเป็นชั้นๆราวกับเป็นบันไดให้เดินขึ้นไปได้ โดยก้อนที่สูงที่สุดนั้นมีความสูงถึง 12 เมตร ส่วนที่มันถูกเรียกว่าทางเดินของยักษ์ก็เนื่องจากมีตำนานเล่าต่อกันมาเกี่ยวกับยักษ์ที่อยู่สองฟากฝั่งทะเลสร้างทางเดินหินข้ามมาเพื่อจะสู้รบกันแต่อีกฝ่ายหลงเชื่อในกลอุบายจึงรีบทำลายทางเดินและกลับแหล่งที่อยู่ของตนต่อไปเหลือเพียงทางเดินว้าๆแหว่งๆให้เห็นมาจนถึงปัจจุบัน องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้ Giant Causeway เป็นพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปี 1986 และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของไอร์แลนด์เหนือด้วย 7. ก้อนหินยักษ์มัตสึดะโนะอิวะฟุเนะญี่ปุ่น ที่หมู่บ้านอาสุกะในจังหวัดนาราประเทศญี่ปุ่นมีก้อนหินยักษ์ปริศนาที่เรียกกันว่ามัตสึดะโนะอิวะฟุเนะเป็นหินแกรนิตทั้งก้อนยาว 11 เมตรกว้าง 8 เมตรสูง 4.7 เมตรน้ำหนักประมาณ 800 ตันด้านบนมีรอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 1 ตารางเมตรจำนวน 2 ช่องคาดกันว่าหินก้อนนี้น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงปี 250 ถึง 552 หรือในยุคโคฟุนจิได นอกจากขนาดที่ใหญ่มหึมาและรูปร่างหน้าตาประหลาดของมันแล้วปริศนาอีกอย่างก็คือหินก้อนนี้มาจากไหนใครสร้างเพราะดูจากช่องสี่เหลี่ยมที่ด้านบนของมันแล้วไม่น่าจะเกิดจากธรรมชาติ มีคนพยายามจะไขคำตอบนี้โดยตีความจากชื่อที่เรียกสืบต่อกันมาว่ามัตสึดะโนะอิวะฟุเนะหากแปลตรงตัวก็จะหมายถึงเรือหินของมัตสึดะซึ่งชื่อมัตสึดะก็เป็นชื่อทะเลสาบที่ปัจจุบันแห้งขอดไปแล้วจึงคาดกันว่าหินก้อนนี้น่าจะมาจากทะเลสาบแห่งนี้และอาจสร้างขึ้นเพื่อใช้สังเกตตำแหน่งของดวงดาวแต่บางคนก็เดาว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสุสานโบราณ แต่คำถามข้อใหญ่ที่ยังหาคำตอบไม่ได้คือคนโบราณใช้อะไรตัดหินก้อนใหญ่ให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมได้เรียบเนียนได้สัดส่วนขนาดนี้จึงมีผู้ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดว่าหินมัตสึดะโนะอิวะฟุเนะไม่ได้สร้างโดยมนุษย์โบราณแต่สร้างโดยเทคโนโลยีจากต่างดาวต่างหาก 8. หินปริศนาอันนัสลาซาอุดิอาระเบีย หินปริศนาอันนัสลาตั้งอยู่ใจกลางโอเอซิสเทมาของประเทศซาอุดิอาระเบียความโดดเด่นคือรอยผ่าซีกที่เรียบเนียนราวกับใช้เลเซอร์มาผ่าครึ่งหินที่ถูกผ่าออกเป็น2ก้อนยังตั้งอยู่บนแท่นเล็กๆที่รองรับได้อย่างสมดุลจนมีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อกันว่าหินทรายลึกลับที่มีอายุกว่า 4,000 ปีนี้อาจจะเป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาว แต่นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยบริสตอลประเทศอังกฤษให้ทฤษฎีว่ามันน่าจะเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่าวัฏจักรการแช่แข็งละลายคือการที่น้ำไหลเข้าไปในซอกหินแล้วอากาศหนาวเย็นทำให้น้ำแข็งตัวจนหินถ่างออกและกัดกร่อนไปเรื่อยๆซึ่งกระบวนการนี้จะใช้เวลายาวนานหลายพันหรือหลายล้านปี แต่ก็มีอีกไม่น้อยที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ในยุคโบราณนี่แหละที่อาจจะมีเทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่สามารถตัดหินได้เพียงแต่ไม่ได้มีการจดบันทึกวิธีเอาไว้ทำให้ภูมิปัญญาเหล่านั้นขาดช่วงหายสาบสูญไป ไม่ว่าหินปริศนาอันนัสลาจะเกิดขึ้นจากอะไรหรือฝีมือใครก็ตามแต่ปัจจุบันมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของซาอุดิอาระเบียที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยือนให้เห็นความมหัศจรรย์ด้วยตาตัวเองสักครั้ง 9. กำแพงหินแซกไซวามาน เปรู อีกหนึ่งสถานที่ที่มีความเชื่อกันว่าเป็นจุดที่สิ่งมีชีวิตจากดวงดาวอื่นมาเยือน และสร้างมันไว้คือกำแพงหินโบราณแซกไซวามาน ที่มีอายุนับพันปี มันเป็นหนึ่งในซากโบราณสถานของชาวอินคา ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่ากุสโกประเทศเปรู ซึ่งเป็นบริเวณที่เชื่อกันว่าเป็นเมืองหลวงเก่าของอาณาจักรอินคาโบราณ นักวิจัยส่วนใหญ่เชื่อกันว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นป้อมปราการป้องกันเมือง เพราะหินแต่ละก้อนนั้นมีความสูงกว่า 6 เมตร ยาวสุดราว 400 เมตร แต่ก็มีนักวิจัยอีกไม่น้อยที่เชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการบูชาพระอาทิตย์ กำแพงหินโบราณแซกไซวามานมีลักษณะการวางเรียงกันในแบบซิกแซก หินแต่ละก้อนมีรูปร่างและขนาดที่ต่างกัน แต่กลับวางเรียงต่อกันได้แบบพอดี โดยไม่ต้องใช้ปูนขาวผสาน ปริศนาใหญ่ก็คือวิธีการสร้างกำแพงหินและการขนย้ายก้อนหินขนาดใหญ่มายังหุบเขานี้ เพราะหินก้อนเดียวอาจมีน้ำหนักมากถึง 120-200 ตัน และวิธีการตัดหินแต่ละก้อนให้สามารถวางเรียงต่อกันได้แบบแนบสนิทเช่นนี้ ปริศนานี้จึงเป็นมนต์เสน่ห์เย้ายวนให้นักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันพยายามค้นหาคำตอบ